สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนในวันนี้นะคะ ยังคงเต็มอิ่มไปด้วยสาระความบันเทิง ไลฟ์สไตล์ชีวิตสนุกๆ พร้อมเคล็ดลับสุขภาพดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจในแวดวงสังคมบ้าง เราไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะ
That's the way you make me feel. That's better than I'd ever know it. I can't seem to control it, no. The way you make me feel. The way you make me feel. เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ ใหม่ Isuzu Mu X.
ช่วง Focus On ในวันนี้นะคะ คุณขิมทิพย์ดา และคุณเล็กกรกนก จะพาเราไปพบกับใครในแวดวงสังคมที่ประสบความสำเร็จ และมีไลฟ์สไตล์ที่น่าติดตามนะคะ จะเป็นเรื่องราวที่หวือหวาขนาดไหน ไปติดตามกันเลยในช่วง Focus On ค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดย Isuzu Mu X
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
Focus On ประจำสัปดาห์นี้นะคะ พิเศษมาก ๆ อีกแล้วเพราะเรามีนัดกับสาวสวยคนดังนะคะนักวิชาการมากความสามารถ
ค่ะ ค่ะ มากความสามารถจริงๆ ทุกด้านเลย เชื่อว่าถ้าเราเอ่ยถึงชื่อของเขานี่ทุกคนจะต้องอ๋อเคยพบหรือว่าเคยได้ยินชื่อของเธอค่ะ
ค่ะ อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปพบกับเขาด้วยกันเลยดีกว่า
ไปพบกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราก็ได้มานั่งอยู่กับคุณวนิสาเรสนะคะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะดิฉันก็เชื่อนะคะว่าท่านผู้ชมทุกหลายคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุณวนิสากันดี เพราะว่าหน้าที่การงานมากมายแล้วก็สาวสวยคนดังคนนี้นะคะ วันนี้เราก็อยากจะขออัปเดตกันนิดนึงว่าตอนนี้คุณวนิสารับผิดชอบหน้าที่การงานอะไรอยู่บ้างคะ
หลักๆก็คือจะเป็นตรงนี้แหละค่ะที่อยู่ก็คือเป็นโรงเรียนเดี๋ยวที่ทำ คุณแม่เนี่ยทำโรงเรียนให้หนูดีตอนอายุประมาณ3
ค่ะ
ขวบคุณแม่เปิดโรงเรียนให้โรงเรียนหนึ่ง
อืม
ก็ชื่อโรงเรียนวนิสาชื่อหนูดีเนี่ยแหละ
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนเขาแบบเขาหาโรงเรียนเราไม่ถูกใจเขาก็เปิดเองเพราะตอนนั้นเขาใช้ทุนหมดด้วยได้ทุนกตไปนะคะก็เป็นโรงเรียนตอนนี้อยู่ที่รังสิตแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราขยายสาขาเข้ามาก็คืออยู่ตรงสุขุมวิทซอย26ก็ใกล้ๆกับเอ็มโพเรียม
ที่เราอยู่ณตรงนี้
ใช
ที่อยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ
่
ก็จะดูแลตรงนี้ก็จะทำหลักสูตรจะต่างกันนิดนึงเพราะตรงนี้ก็จะเป็นครูฝรั่งครูไทยเป็นครูประจำ
ค่ะ
ค่ะ
ชั้นร่วมกันก็
อืม
เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งที่เรา
ค่ะ
พยายามจะทำแล้วก็นอกนั้นก็จริงๆเป็นนักเขียนก็เขียนหนังสือแต่ว่าหยุดออกมา2 ปีเพราะว่าแบบตอนแรกนึกว่าทำได้นึกว่าเป็น superwoman แบบทำได้ทุกอย่างพร้อมกัน
ค่ะ
ค่ะ
มันทำไม่ได้
โอ้โหแต่เท่านี้แล้วเนี่ยเท่าที่
ทำไม่ได้
ความสามารถหลายด้านจริงๆค่ะ
เราทราบมาตอนนี้ก็ หลายอย่างมากตอนนี้ที่ทำอยู่เมนหลักตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะนอกจากโรงเรียนนะคะก็จะมีงานที่จะไปคาบเกี่ยวกับวงการบันเทิงวงการสื่อบ้างเช่นรายการโทรทัศน์ก็จะมีรายการพริ้งของน้องจ๋า
ค่ะ
ค่ะ
ยศินีจะมีรายการ Living in Shape ของพี่นกชลิดา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีรายการ Showroom My Living เป็นรายการแต่งบ้านแล้วก็อ่านข่าวที่แกรมมี่
อืม
อืม
ก็นอกนั้นก็จะเป็นคอลัมนิสต์ค่ะ Post Today กรุงเทพธุรกิจนิตยสาร Secret นะคะประมาณหลักๆก็จะประมาณนี้อ๋อเป็นดีเจด้วย Made 107
ค่ะ เยอะความสามารถจริงๆมากความสามารถจริง
โอ้เป็นดีเจด้วยนะคะนี่เพิ่งทราบ
ใช่
ๆค่ะ
ค่ะ
ใช่ตอนเช้าค่ะ8พุธพฤหัสศุกร์ก็8โมงถึง9โมง Made 107 กับดีเจปูเป้
อืม
ค่ะ
อาจจะมีเพลงมีแบบ
ค่ะ
คุยประเด็นนู้นประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มากความสามารถจริงๆนะคะ
ใช่คราวนี้เราอยากกลับไปในเรื่องของหนังสือไม่ทราบว่าหนังสือทั้งหมดที่เขียนมาเนี่ยกี่เล่มคะ
ค่ะ หน้าตาทีนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดใน6-7 เล่มจริงเขียนเยอะมากจะมีอัจฉริยะสร้างได้อัจฉริยะสร้างสุขอัจฉริยะเรียนสนุกอันนี้ชื่อถึงเวลาท้าทายสมองสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจของตัวเองโดยที่ไม่เคยเรียนธุรกิจมาก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเล่มที่เล่าประสบการณ์นี้เด็กๆก็จะชอบกันเยอะเพราะเหมือนเด็กยุคนี้จะแบบค้นหาตัวเองไม่อยาก
อืม
ค่ะ
มีนาย
ทำ
อยากทำ
ใช
SME ขายข่อง
อะไร ค่ะ
อยากเป็นเจ้านายตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะชอบเล่มนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะก็มีหลายๆเล่มเลยก็จะมีหนังสือเลี้ยงลูก2
อืม
เล่ม
ค่ะ
เพราะด้วยความเราเป็นครูเราก็คนก็จะบอกว่าเขียนหนังสือเลี้ยงเด็กบางทีมันนีชแบบคนอ่านน้อยแต่ดีว่าไม่นะคือคนมีลูกเยอะมากในประเทศไทย
อืม ค่ะเห็นมากความสามารถขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ต้องขอเท้าความกันสักนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะมาเป็นคุณหนูดีทุกวันนี้เนี่ยนะคะ จบการศึกษาเรียนอะไรมาบ้างคะ
หนูดีจะเรียนคือประวัติการศึกษาดีมันจะแบบกระโดดไปกระโดดมาเพราะว่าคือพอเราเรียนแล้วเราไม่แน่ใจว่าที่เราเรียนมันเข้ากับเราไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะดีเริ่มแบบด้านการศึกษาโดยตรงเลยคือเรียนเป็นครูเลยเ
ค่ะ
อื
อืม
พราะคุณแม่ทำโรงเรียนให้เราเราก็มีความประทับใจใช่ไหมคะเรียนไปพอปี1ปี2เรารู้สึกว่า
ม
อาจจะไม่ใช่ 100% เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นครูเราเขียนหลักสูตรเนี่ยแต่บางทีเด็กเขาไม่ได้มาแบบผ้าขาวอะค่ะคือ
ค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เราสอนมาอย่างหนึ่งแล้วบางทีเราสอนไปไม่ถูกใจพ่อแม่ก็มีปัญหากัน
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเป็นครูยากกว่าที่เราคิด แล้วตอนนั้นก็จะเปลี่ยนสาขานะคะจะเปลี่ยนไปเรียนอาร์ตเลยจะเปลี่ยนไปเรียนอะไรแบบแปลกๆไปเลย
เป็นช่วงค้นพบตัวเอง
ใช่แล้วแบบเครียดมากคือเข้าใจเวลาเด็กยุคใหม่มาถามหนูดีว่าพี่หนูดีหนูจะเรียนอะไรดีหนูเครียดหนูไปไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะหนูจะรีบตอบก่อนเลยเพราะเราจำได้ว่าณเวลานั้นน่ะเราเคว้งมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
ในที่สุดเนี่ยก็มีปรึกษาคุณแม่ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา
ค่ะ
ก็กลายไปเรียนด้านครอบครัวศึกษา Family Studies
ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่เข้าใจครอบครัวเราก็ไปเรียนสิแล้วมันเป็นสาขาใหม่แบบย้ายง่ายมากรับทุกหน่วยกิตแล้วแบบโอ้ยดีใจม <laughs> ก็ไปก็ชอบเลย
ค่ะ
แล้วก็พอจบปริญญาตรีเนี่ยก็อยากเป็นจิตแพทย์ครอบครัว ก็ตั้งใจจะเรียนต่อด้านนั้นเลยนะคะคือเรียนปริญญาโทปริญญาเอกต่อไปเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่พอดีพอมันจะมีอาจารย์ต้องมาเป็น counseling เขาเรียก counseling เนาะที่แบบให้คำปรึกษาแล้วอาจารย์บอกว่าแต่ต้องยอมรับนะว่ามันจะเครียดมาก6
ค่ะ
ปีแรกของอาชีพเพราะเราต้องฟังปัญหาแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ใครโดนซ้อมใครโดนนอกใจใครโดนทำร้าย
อืม
เกี่ยวกับเชิงจิตวิทยา
ใช
ใช
ด้วยนะ
่
่
คะอย่าง
ค่ะไม่เพียงแค่นี้นะคะคุณผู้ชมยังมีเรื่องที่น่าสนใจที่ต้องติดตามเกี่ยวกับคุณหนูดีเดี๋ยวพบกันในเบรกหน้าค่ะ
พบกันค่ะ
การบริจาคอวัยวะเมื่อยามสูญสิ้น คือที่สุดแห่งการให้ ให้ลมหายใจ ให้ชีวิต ให้เพื่อนมนุษย์ ร่วมทำความดีที่ไม่สิ้นสุด กับโครงการบริจาคอวัยวะเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย โทร 1666
ค่ะคุณผู้ชมกลับมาอยู่กับคุณหนูดีวนิษากันนะคะวันนี้เราก็ต้องขอพูดถึงเรื่องของวันนี้เลยสถานที่ที่นี้ที่เรามา
ใช่
ค่ะ
กันในวันนี้เรื่องโรงเรียนค่ะคุณหนูดี
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นโรงเรียนที่ตั้งชื่อว่าโรงเรียนบ้านนิสาสุขุมวิทเพราะว่าจำง่ายมีทั้งชื่อเราทั้งชื่อสถานที่
ค่ะ หาง่ายมากๆค่ะคุณผู้ชม
อยู่ซอยสุขุมวิท 26
26 ค่ะใช
ใช่ค่ะ
่
ก็จะใกล้ไม่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาได้ที่ดินตรงนี้นะมันจะใกล้แบบ
ค่ะ
K Village ซึ่งเป็นที่ที่เราชอบมาอยู่แล้วก็ Emporium
ก็สะดวกสบาย
ค่ะ
สะดวกมากแล้วก็แต่ว่าที่ happy มากคือว่าด้วยพื้นที่ที่ได้มาเนี่ย
ค่ะ
ก็กว้างมากเลยแล้วก็โรงเรียนเนี้ยค่ะตอนที่ออกแบบ
ค่ะ
คือมันมีหลาย concept มากเพราะโรงเรียนเดิมที่รังสิตเนี่ยหนูดีจะแบบสีสันเยอะมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีต้นไม้มีสนามมีอะไรสนามเราจะมีต้นไม้เยอะมาก
ค่ะ
แต่พอมาตรงนี้เนี่ยเราตัดสินใจพอดีคนที่มาช่วยออกแบบตอนต้นเนี่ยเป็นคนที่เรียนจบด้านวางผังเมืองจากญี่ปุ่น
อืมค่ะ
ก็เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากให้ concept อันนึงซึ่งหนูดีฟังบอกโอ้โหดีแบบคือพูดที่ไรจะต้องร้องไห้ทุกครั้งก็บอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่ทำงานหนักเพราะอย่างเพื่อนญี่ปุ่นหนูดีบางทีเที่ยงคืนไม่ออกจากออฟฟิศอะเพื่อน
อืม
ค่ะ
ผู้หญิงด้วยนะ
ค่ะเพราะเขาทำงานกันหนักมาก
ค่ะใช่หนัก
ทำเหมือนแบบไม่มีวันพรุ่งนี้
เครียดกันมากค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นพอแบบโตขึ้นน่ะแล้วถ้าเกิดเจออะไรที่มันทุกข์หนักหนาสาหัสเนี่ยหลายคนจะเลือกที่แบบขับรถกลับไปแล้วจอดหน้าโรงเรียนอนุบาลตัวเองแล้วมองเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นน่ะแล้วนึกถึงวันที่แบบชีวิตมีแต่ความสุข
อืม ค่ะ
ๆค่ะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งหนูรู้สึกว่าโอ้โหแบบมันเป็นความ ใหญ่หลวงมากของอาชีพครูที่ว่าเขามาอยู่กับเราขวบครึ่ง6 ขวบนี่คือ
ค่ะ
bye bye ละไม่เจอ
ค่ะ
ค่ะ
กันอีกทั้งชีวิตยกเว้นเขากลับมาเยี่ยมเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแบบเวลาแค่แบบ 5-6 ปีตรงนี้หนูดีจะทำยังไงให้แบบเป็นภาพจำชั่วชีวิตว่าเนี่ยคือเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเขาแล้วไม่ใช่แค่นั้นต้องพัฒนาสมองด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเหมือนเราต้องฝากผลงานแล้วในปัจจุบันงานวิจัยเยอะมากเกี่ยวกับสมองที่บอกว่าสมองมนุษย์นะคะก่อน6 ขวบเป็นช่วงที่พัฒนาสูงที่สุด
อืมค่ะ
สร้างเส้นใยมากที่สุดขยายในลักษณะของขนาดและน้ำหนักและคุณภาพเพราะฉะนั้นคือเราได้เขามาแบบในเวลาที่แบบฟอร์มชีวิตมนุษย์ทั้งชีวิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าตรงนี้นั่นแหละอยากให้มันเป็น space ที่
สำคัญมาก
ทั้งสวยทั้ง happy มีความสุขพัฒนาสมองก็ หวังว่าครูและทุกๆคนที่เข้ามารวมทั้งพ่อแม่เนี่ยก็จะสร้างตรงนี้มันเป็นสังคมที่แบบมีความสุขมากๆ
ค่ะ
อืมค่ะเป็น concept ที่ดีมากๆเลยนั่นคือสิ่งที่สังคมแล้วก็ชีวิตคนนั้นต้องการณตอนนี้ด้วย
ใช่
ใช
ค่ะ
่
น่าสนใจมากๆเลยนะคะอย่างนี้เราก็ต้องอยากถามคุณหนูดีว่าโรงเรียนเนี้ยหลักการเรียนการสอนแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ค่ะ ก็จะแตกต่างตรงที่ดีจะเรียกว่าเป็นโรงเรียนลูกครึ่งคือเราเนี่ยใช้ครูประจำชั้นเป็นครูไทยกับครูฝรั่งนะคะเป็นอเมริกันหรืออังกฤษก็แล้วแต่ที่จะมาคู่กันแล้วก็ให้เขามีหน้าที่ในการดูแลเด็กเท่าๆกันหนูดีอยากให้เด็กของหนูดีค่ะในวัยเท่านี้สามารถพูดอังกฤษก็ได้พูดไทยก็ได้เท่าๆนะคะแต่ว่าอยากได้มารยาทแบบน่ารักแบบเด็กไทย
ค่ะ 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 ค่ะ
คือไหว้
อ่อนน้อม
ค่ะไม่ได้เป็นแบบ
อ่อนน้อม
ว่ายังไงเราก็ยังอยู่ในประเทศไทย
ฝรั่งจ๋า
ใช่เดินผ่านผู้ใหญ่ก้มหลัง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะแล้วดีว่าอย่างตัวเราเป็นคนไทยเนี่ยจริงๆดีก็เป็นลูกครึ่งแต่รู้สึกตัวเองเป็นคนไทยเนี่ยเวลาไปที่ไหนไปเรียนต่อต่างประเทศเรารู้สึกว่ามารยาทเด็กไทยอ่ะครูฝรั่งจะเอ็นดู
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าเราก็คิดว่ามารยาทเนี้ยค่อนข้างสากลแต่ว่าวิธีการคิดเราอยากให้เด็กคิดได้แบบฝรั่งเพราะว่าดีคิดว่าในที่สุดเนี่ยคนไทยเราตอนนี้ไปทำงานหลายที่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะประเทศใกล้ๆเพื่อนบ้านเราหรือว่าประเทศที่ไกลออกไปเพราะฉะนั้นการคิดแบบสากลมันก็จะช่วยเพราะฉะนั้นตั้งแต่อายุเท่านี้นั่นแหละที่ควรจะเป็นการสร้างทั้งหน่วยภาษานะคะหน่วยการออกเสียงไปจนถึงกระบวนการคิดไปจนถึงบุคลิกภาพวัฒนธรรมในตัวเด็กค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะในการ development ในช่วง 1-6 ขวบที่คุณหลุย
ใช่ค่ะ
การสร้างรากฐานที่ดีของเด็ก
พูดถึง ใช่การรักษา
มากๆค่ะ
ค่ะอย่างนี้แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมเราอยู่ในตอนนี้นะคะอยากจะติดตามเรื่องราวของคุณหนูดีทั้งเรื่องของโรงเรียนและเรื่องอัปเดต หน้าที่การงาน
งาน ต่างๆ
ค่ะ
ใช่มีช่องทางไหนบ้างคะคุณหนูดี
ค่ะ
ค่ะก็จะมีถ้าเป็นในโซเชียลจะง่ายสุดที่มันจะอัพจากหนูดีโดยตรงเนี่ยค่ะหนูดีก็จะมีตอนนี้มีแค่
ค่ะ
Instagram กับ Facebook นะ Instagram ก็จะเป็น
ค่ะ
@หนูดี หนูดี _Vanessa ก็ noodi_vanessa
ค่ะ
ส่วนชื่อ Facebook ก็จะตอนนี้เหลือ account เดียวคืออัจฉริยะสร้างได้
ค่ะ
หลังจากมีการก๊อปและแฮกต่างๆนานา
โอ
โดน้ปิดไป8 เดือนค่ะเพราะโดนแจ้งว่าเป็นตัวปลอม
ค่ะ อ้าว
ฮะ
แล้วก็มีตัวจริงที่ไหนไม่รู้โผล่ขึ้นมาเปิด
<laughs> มีตัวจริงออกมา
ฮะ
แล้วก็คนตามหลายหมื่นขายของ
ค่ะ
อ๋อ
ก็ต้องบอกช่วยปิดเถอะ
ตายละก็
แต่อย่างน้อยเราก็ต้องมองในแง่นี้นะคะแสดงว่ามีคนให้ความสนใจ
นะคะ
สนใจสูงมากใช่
เรา แล้วก็ได้การตอบรับอย่างสูง
ใช่ <laughs> ค่ะจริงๆและโรงเรียนนี้ค่ะถ้าคุณผู้ปกครองที่ชมอยู่และสนใจเนี่ยต้องติดต่อทางไหนคะคุณเนดี
ก็เลยตอนนี้ก็ ได้ค่ะโทรเข้ามาก็ได้ค่ะเป็นเบอร์นะคะก็ 0813503972 ค่ะหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงเรียนก็ได้ค่ะก็ vanessa นะ vanessa.ac.th ค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะด้วยความที่คุณหนูดีเนี่ยเป็นเหมือนไอดอลของสาวๆหลายคนเลยทั้งเก่งมากความสามารถ
ค่ะ หลายคน
ค่ะ
เราก็อยากจะขอข้อคิดในการดำเนินชีวิตและก็ประกอบอาชีพค่ะ
สำหรับหนูดีค่ะหนูดีมองว่าโดยส่วนตัวนะคะคิดว่าในการเป็นผู้หญิงในยุคปัจจุบันนะเราโชคดีมาก มากๆเลยเพราะว่า มันเป็นโลกยุคที่ผู้หญิงทำอะไร เก่งกล้าสามารถเนี่ยคนชื่นชมแต่ขณะเดียวกันผู้ชายเนี่ยคือคนจะค่อนข้างรู้สึกว่าก็ประมาณนั้นนะทำได้ก็ดีก็ประมาณนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ ก็เก่งแล้ว
แล้วก็
ควรจะเป็นอย่างนั้น
ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วหรือถ้าผู้หญิงไปทำอาชีพของผู้ชาย เช่นไปเป็น
ค่ะ
รับเหมาก่อสร้างหรืออะไรคนจะบอกว่าเท่
เก่ง
อ่า
แต่ถ้าผู้ชายข้ามมา
ค่ะ
นักบินอะไร
ทำอาชีพเป็นนักบินใช่ แต่ผู้ชายข้ามมาทำอาชีพผู้หญิงเช่นเย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
คนจะบอกว่าเอ๊ะเป็นเกย์หรือเปล่า ถึงแม้เขาไม่ใช่เกย์เพราะฉะนั้นดีว่ามันเป็นโลกยุคที่ให้โอกาสผู้หญิงในการนำเสนอตัวเองและการแสดงความสามารถเยอะมาก
ค่ะ เก่งมาก
ค่ะ
ประเด็นนี้ว่าผู้หญิงก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วจริงๆอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรในเมื่อโลกก็เปิดโอกาสให้เรา
ค่ะ
แล้วดีคิดว่าผู้หญิงในปัจจุบันนะคะไม่ควรเสียเวลาไปคิดกับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมากเกินไป เช่นอย่างตอนนี้จะมีเทรนด์เยอะแบบต้องขาวต้องผอมต้องสวยต้องนู่นนี่นั่น
อืม
หนูดีรู้สึกว่ามันน่าเสียดายมากว่าสมองผู้หญิงมีค่ามากกว่านั้นเยอะมากอะ
ค่ะ
โอเคสวยอันนี้เห็นด้วยเพราะว่าหนูดีก็เป็นคนชอบมองผู้หญิงสวยอย่างมองอย่างนี้มองอย่างนี้ดีรู้สึกแบบมันชื่นใจมาก
มันไปอยู่ในชีวิตจิตใจธรรมชาติของผู้หญิงอยู่
ค่ะ
มันน่ารัก
แล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็อยากให้แบ่งเวลาไว้สำหรับสิ่งอื่นที่สำคัญ เช่นการสร้างอาชีพ การสร้างตัวตนของเรา
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่ดีว่าน่าเศร้าและน่าเสียดายคือผู้หญิงคิดว่าต้องรีบมีความรักเร็วเกินไป
ค่ะ
ซึ่งด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงอะเวลาเรารักใครเราจะให้หมด
ค่ะ
ค่ะ
จนบางทีเราลืมเอาเวลามาสร้างรากฐานอาชีพตัวเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดีคิดว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดในช่วงต้นของชีวิตถ้าเราสามารถเป็นโสดหรือมีเวลาของตัวเองได้สักพักเนี่ยเราจะรู้ว่าเราอยากได้อะไร
ค่ะ
พอเรารู้แล้วเนี่ยเราไปเจอใครเรารู้ โดยที่เราไม่ต้องเอาแต่เอาใจเขามากเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าจะชอบบอกน้องๆเวลาไปพูดมหาวิทยาลัยไหนจะบอกว่าโสดสักพักเถอะค่ะ
ค่ะ
เรียนจบแล้วโสดสัก 4-5 ปีน้องจะแบบโอ้ 4-5 ปีแบบน้องจริงๆเชื่อพี่ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ค้นหาตัวเองก่อนให้เจอ
ใช่
ใช่
ว่าชอบอะไร
ถือเป็นการ
ใช่
จัดลำดับความสำคัญ
ค่ะ
ใช่
ในชีวิต
ให้เวลากับตัวเราก่อน
ใช่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรื่องคู่อ่ะถ้าชีวิตเราลงตัวมันจะมาในเวลา
มาเอง
เดี๋ยวจะมาเองอืมอันนี้
ที่เหมาะสมเอง
ค่ะ
เป็นประเด็นเรื่องสำคัญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถือเป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะรายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนช่วง Focus On ก็ต้องขอขอบคุณคุณแหนดีมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 การบริจาคอวัยวะเมื่อยามสูญสิ้น คือที่สุดแห่งการให้ ให้ลมหายใจ ให้ชีวิต ให้เพื่อนมนุษย์ ร่วมทำความดีที่ไม่สิ้นสุด กับโครงการบริจาคอวัยวะเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย โทร 1666
ทราบกันหรือไม่คะว่าการหวีผมขณะที่ผมเปียกจะทำให้ผมขาดหลุดร่วงมากยิ่งขึ้นนะคะ ควรรอให้ผมหมาดก่อนแล้วค่อยหวีค่ะ และไม่ควรไดร์ผมบ่อยเกินไปค่ะ เพราะความร้อนจะทำให้ผมของเรากรอบแห้ง แล้วยิ่งขาดหลุดร่วงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อสุขภาพดีแล้วเราก็ไปดูกันเลยค่ะ ว่าแวดวงสังคมเขามีอะไรมาอัปเดตในช่วง Society ค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย Isuzu Mu X.
เปิดโรงอย่างยิ่งใหญ่สำหรับโรงละคร เคแบงก์สยามพิฆเนศที่สองยักษ์ใหญ่อย่างบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน และธนาคารกสิกรไทย ร่วมกันเนรมิตโดยมีเจตจำนงให้เป็นศูนย์กลางของศาสตร์ศิลปะการแสดงของประเทศไทย อีกทั้งเพื่อส่งเสริมให้คนไทยได้ชม และร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะการแสดง และเป็นพื้นที่เปิดเข้าถึงกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย โดยชื่อของโรงละครมีที่มาจากคำสองคำคือ สยาม อันหมายถึงสยามประเทศ และพิฆเนศ นามของเทพแห่งศิลปวิทยาการ และเป็นหนึ่งในสร้อยพระนามของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อครั้งทรงดำรงพระยศ กรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศ ณ ใจกลางเมืองชั้น 7 อาคารสยามสแควร์วัน สยามสแควร์ บรรยากาศยิ่งใหญ่อลังการ เริ่มพิธีเปิดโดยบรรทูลล่ำซำ ประธานกรรมการธนาคารกสิกรไทย และปัญญานิรันดร์กุล ประธานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน ขึ้นกล่าวบนเวที และร่วมกันทำพิธีเปิดโรงละคร เคแบงก์สยามพิฆเนศอย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยศิลปินดาราคนดังทั้งวงการบันเทิง และวงการธุรกิจเข้าร่วมงานมากมาย ก่อนจะเข้าชมละครเวทีรอบปฐมฤกษ์เรื่องโหมโรงเดอะมิวสิคัล ไร้รากไร้แผ่นดิน โดยมีผู้กำกับสังธีรวัฒน์อนุวัฒน์อุดม ครูเงาะรสสุคนกองเกต ผู้กำกับร่วม ครูเออัสดาวุฒิสาคริก ทายาทหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ผู้ดูแลเรื่องดนตรีไทยทั้งหมด พร้อมด้วยเหล่านักแสดงนำอาทิ อาร์มกรกันสุทธิโกเศษ แนนสาธิตาพรหมพิริยะ สุประวัติปัทมสูตร โย่งอาร์มแชร์ ป๋อมบอยไทย ศรัทธาศรัทธาทิพย์ เอเชิญยิ้ม ปอ AF7 นายเดอะคอมเมเดียน ดวงใจหทัยการ ตัวประดิษฐ์ประสาททอง น้องนาย เด็กชายรัตนันจิระกาญจนากิจ และน้องออสการ์ เด็กชายชยนัทแจ่มใส โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศเป็นโรงละครขนาด 1,060 ที่นั่ง สามารถรองรับการจัดงานแสดงได้หลากหลาย ทั้งละครเวที ทอล์กโชว์ คอนเสิร์ต งานสัมมนา งานเลี้ยง งานแถลงข่าว งานเปิดตัวสินค้า มีระบบเวทีทันสมัย มี fly bar 35 บาร์ มีระบบ overhead crane รองรับการขนฉากด้วยคอนเทนเนอร์จากด้านล่าง ขึ้นมาที่โรงละครชั้น 7 มีระบบอะคูสติก การออกแบบระบบเสียงที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อรองรับการแสดงทุกประเภทอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการแสดงมิวสิคัล มิสเตอร์ฮาราลลิง ประธานกลุ่มบริษัทบีกริม ร่วมกับบริษัท Master Group Corporation Asia จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์โรลส์รอยในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ จัดงาน Beyond Masterpiece Showcase ผลิตภัณฑ์กระเบื้องพอร์ซเลน ประติมากรรมชั้นสูงจากในราชวงศ์บาวาเรีย ประเทศเยอรมนี พร้อมกับจัดประมูลผลิตภัณฑ์ชิ้นเอก มอบรายได้สมทบทุนมูลนิธิในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการนำร่องบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 5 รอบ ภายในงานจัดแสดงสุดยอดผลิตภัณฑ์กระเบื้องเคลือบพอร์ซเลนของนิมเฟนเบิร์กจำนวน 6 ชิ้น รวมมูลค่าเกือบ 10 ล้านบาท โดยมีชิ้นงานที่จัดประมูล 2 ชิ้นคือ Commedia dell'Arte งานปั้นขนาดเล็กสมัยร็อกโคโค ออกแบบโดยมิสเตอร์ฟรานซ์แอนทอนบัสเทลี เป็นงานปั้นคู่ชายหญิง ชื่อลูซินดาและเปียโรตเป็นรูปปั้นคู่รักที่พบกันในงานเลี้ยงงานหนึ่ง ตามที่แสงไฟจากตะเกียงของเขานำพาไปยังจุดพบเจอกัน กำลังแสดงท่าทางสื่อสารกันผ่านภาษาใบ้ โดยราคาประมูลเริ่มต้นที่ 488,000 บาท และอีกชิ้นงานที่จะนำมาประมูลคือ Bowl of Hair เป็นชามกับกระต่ายป่า ออกแบบโดยนักออกแบบผลิตภัณฑ์ชาวดัช มิสเฮล่ายองเกเรียส ที่โด่งดัง และได้รับความนิยมมากที่สุด โดยเริ่มต้นราคาประมูล 114,000 บาท โดยมีแขกผู้มีเกียรติร่วมงานอาทิ เจ้าชายคาร์ลส์แห่งราชวงศ์บาวาเรีย หม่อมราชวงศ์ปริยนันทนารังสิต รองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุตร ดร.ปราจีนเอี่ยมลำเนา ปกรณ์ทวีสิน ดร.สัณหวุฒิ ธรรมวชนะวิริยะ จตุรนต์โกมลมิตร ทรงฤทธิ์รัตนดิลกณภูเก็ต ปานศักดิ์รังสิพรามกุล วีมา ฉัตรวิทัยตันตราภรณ์ พอลกาญจนาภาเป็นต้น ณ บูธโรลส์รอยงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ อิมแพคเมืองทองธานี นิตยสาร Harper's Bazaar นิตยสารผู้หญิงชั้นนำของเมืองไทย นำโดยดร.ธิติกรธีระพัฒนวงศ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Media Expertise International ประเทศไทยจำกัด และดวง วรรณพรโปษยานนท์บรรณาธิการบริหาร จัดงานฉลองครบรอบ1ทศวรรษในประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้ชื่อ Harper's Bazaar Thailand 10th Anniversary Celebration ภายในงานตื่นตากับแฟชั่นโชว์คอลเลคชันพิเศษ Harper's Bazaar by ชำนาญ for Mercedes-Benz ผลงานการออกแบบของปูชำนาญภักดีสุข Creative และ Fashion Director ของนิตยสาร พร้อมด้วย 10 แบรนด์ดังสัญชาติไทย อัศวะ อิชชู Greyhound Victirut Closet Stresses มิลิน ดิษยา วัฒนิกา และทูบแกลเลอรี่ที่มาร่วมออกแบบคอลเลกชันพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะ และแฟชั่นโชว์ผลงานการประกวด พร้อมการประกาศผลรางวัลผู้ชนะเลิศในเวที Harper's Bazaar Asia New Generation Fashion Designer Award 2015 ซึ่งเป็นเวทีการประกวดที่เกิดจากการรวมตัวของ Harper's Bazaar ประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และเวียดนาม เพื่อเฟ้นหาสุดยอดดีไซเนอร์ของแต่ละประเทศ ที่จะเป็นตัวแทนไปร่วมแข่งขันการประกวด ในระดับเอเชีย ชิงทุนการศึกษาระดับปริญญาโทด้านแฟชั่น จากสถาบันมารังโกนีมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท
ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย จัดโครงการบริจาคอวัยวะเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 เพื่อให้ประชาชนทั่วประเทศได้มีโอกาสร่วมสร้างกุศล โดยการบริจาคอวัยวะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถแสดงความจำนงขอบริจาคอวัยวะได้ ที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย หมายเลขโทรศัพท์ 1666 ค่ะ
การเป็นผู้ให้ชีวิต ยิ่งใหญ่เสมอ
เรา เป็นผู้ให้ชีวิต
พวกเราก็เป็นผู้ให้ชีวิต
ผมก็ให้ด้วย
ผมก็ให้ฮะ
คุณลุงคะ ปีนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
2 ขวบหนู
คะ
หลังจากได้รับไตชีวิตลุงก็กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งไง
ไม่ว่าจะเป็นใครก็เป็นผู้ให้ชีวิตได้ด้วยการบริจาคอวัยวะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทุกเรื่องราวสุดแสนพิเศษ เคล็ดลับสุขภาพดี และเรื่องราวในแวดวงสังคมที่จะมาอัปเดตชีวิตให้ทันสมัยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิง แฟชั่น งานสังคมและไลฟ์สไตล์ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ